สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะพามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัวนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม BOOM BUMP นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาเดินเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัวนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยหินข้อนะครับนี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็มีวิวภูเขาสวยงามดีครับ อันนี้ก็เป็นเรือคายักนะครับ ก็สามารถพายได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับ ก็เดินไปที่สะพานนะครับ รับลมเย็นๆชมวิวได้นะครับ โอ้โห นั่งมีชิงช้าให้นั่งด้วย ต่อไปนะครับเราก็จะไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ หกร้อย เมตรนะครับภูผาแต้ม ห้าร้อย เมตร ผามะเกลือ หกร้อย เมตรนะครับ เส้นทางสูงชันมากนะครับ ก็สามารถหยุดพักได้นะครับ ใครมาหน้าฝนก็ใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะครับ เพราะว่ายุงเยอะนะครับ ก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ก็มองเห็นวิวหน้าผานะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ ผมมาเดือนพฤษภานะครับ ก็เห็นสีเขียวแล้วนะครับ ก็ยังไม่เริ่มดำนาสักเท่าไหร่นะครับ ก็เห็นวิวภูเขานะครับ ก็เป็นที่ตั้งภูสระดอกบัวจริงๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามภูเขาที่เราเห็นนะครับ ก็เห็นวิวภูเขาสีเขียวสวยงามมากครับ ข้างล่างก็มองเห็นวิวอ่างเก็บน้ำก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ